ค่ะทางกรมชลประทานได้มีการแจ้งปรับเกณฑ์การบริหารจัดการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะโดยลดการระบายน้ำแบบขั้นบันไดทางนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนค่ะ นายชูพงษ์อิสรัตน์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ค่ะได้แจ้งว่าณปัจจุบันนี้นะคะวันที่ สิบหก ตุลาคมเมื่อเวลา หกนาฬิกาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นมีปริมาณน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำไหลลงอ่าง สี่ร้อยห้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ สามสิบเก้าจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะปริมาณการระบายน้ำอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ทั้งนี้เนื่องด้วยมีปริมาณน้ำท่าไหลลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีแนวโน้มที่ทรงตัวและเริ่มลดลงทางนี้เพื่อเป็นการควบคุมระดับน้ำและปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์จะดำเนินการปรับลดการระบายน้ำโดยจะทยอยปรับลดการระบายน้ำแบบขั้นบันไดนะคะทางนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อทรัพย์สินของประชาชนจากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักจะลดลงค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำและภัยพิบัติการทำฝนหลวงปัญหาการลักลอบสินค้าปศุสัตว์ที่ห้องประชุมบุษราคัมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีครับโดยทางจังหวัดกาญจนบุรีมีโครงการชลประทานขนาดใหญ่มีแหล่งน้ำต้นทุนและมีการจัดการน้ำการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำลำคลองปัจจุบันก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างมากครับแล้วก็คาดการสิ้นสุดฤดูฝนจะยังมีปริมาณน้ำไว้ใช้ครับ นอกจากนี้ยังได้มีการลดการระบายน้ำเพื่อประหยัดน้ำต้นทุนไว้ใช้ในปี หกเจ็ด พร้อมกับการเตรียมทำฝนเทียมในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี สิบ วันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ ขณะที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมคณะลงพื้นที่ไปตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเสนาและอำเภอบางบานและนำคณะลงเรือสำรวจสถานการณ์ในแม่น้ำน้อยเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำน้อยซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมใต้ถุนบ้านสูงเฉลี่ย ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรใช้เรือเป็นยานพาหนะในการเข้าออกในตอนนี้นะครับพร้อมทั้งมีการมอบน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านยาแก้น้ำกัดเท้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนครับปัจจุบันได้รับผลกระทบไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบครัวเรือนส่วนที่อำเภอบางบานมีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ติดวัดถูกน้ำท่วมสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับตอนนี้ก็ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วน้ำยังคงค้างอยู่ทางคณะก็มอบน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านยาแก้น้ำกัดเท้าเช่นเดียวกันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ
ขณะที่จังหวัดอ่างทองนะคะตอนนี้ที่ตำบลโผงเพงค่ะนี่นะคะก็เป็นภาพสถานการณ์ที่จังหวัดอ่างทองก็ตอนนี้ท่วมไปแล้วหกหมู่บ้านยี่สิบห้าหลังคาเรือนค่ะนายอำเภอป่าโมกออกสำรวจคันกั้นน้ำพร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลโผงเพงเพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ให้กำลังใจนะคะกับชาวบ้านที่เขาประสบปัญหาอุทกภัยหลังจากที่น้ำเนี่ยมันไหลเข้ามาท่วมบ้านเรือนทางนี้ก็มีการนำกระสอบทรายเอามาวางเป็นแนวป้องกันน้ำท่วมที่บริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลโผงเพงเพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการนำเครื่องสูบน้ำเนี่ยมาดูดน้ำออกนะคะทั้งนี้เนื่องจากว่าพื้นที่หมู่ที่หนึ่งเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ต่ำสุดเลยของจังหวัดอ่างทองนะคะประกอบกับบริเวณนี้เนี่ยไม่มีเขื่อนกั้นน้ำด้วยนะคะก็เลยได้รับผลกระทบไปค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ